พี่มักหมอลำงามคำเอา
มาอีกแล้วสิมาทวงกูวางไหนเนาะบัดนี้
สวัสดีครับยาย ยายศิรินภา
สวัสดีจ้า
เอา เอา เอาคือหันหลังให้กัน คนบ้านใกล้กันนะ หันหน้ามาคุยกันไหมอะ
อืม อ๋อเขาอยากเบิ่งต้นกล้วยต้นกล้วยคือทรงงามๆแท้สนอก
เอา
ต้นกล้วยหยังคือดีคืองามแท้สนอก
เป็นอย่างคือบ่อยากคุยกับข้อยจักหน่อยแท้
โอ้ อยากคุยไม่หยังเว้าโลดเว้าโลด
เอา เอาแล้วจะทาอย่างไหนนะยาย
ฮะ
เจ้าทาอย่าง
อ๋อบ่ได้ท้าหยังดอกบ่ได้ท้าหยังดอก
เป็นแนวได้เดี๋ยวนี้ ว้าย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  ว้าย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 
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แม่นแล้วกูว่าเนี่ยแม่นแล้วเนี่ยแม่นแล้วเนี่ย
แม่นหยัง
แม่นแล้ว
แม่นหยัง
นั่นละกูบอกแล้ว พวกอยู่ต่างประเทศพวกไปเกาหลีไปเลาะไปฮอนเดี๋ยวนี้เพื่อนนะไปเซิร์นเดี๋ยวนี้ เป็นไดกูว่านะตุ้มเต็มโตเลยบอ แม่นแล้วแม่นแล้วแบบนี้
แม่นหยัง
ของแท้นะ เย้
ข่อยเป็นคุณสุขคุณใส
คุณสุขคุณใส
เออ
โอ้ยแมนบอเท่าป่านนี้เป็นคุณสุขคุณใสอ่ะ
อุ้ยเขาปานนี้มันก็เป็นได้เบิดล่ะ
บ่แมนดอก แมนแล้วเนี่ยเจ้าไปมั่วมาดินะเบิ่งส่งเนี่ย
ไปมั่วใส่ ภาษาข่อยเข้าสองสามหลังนึงอ่ะ
อ่ะสรุปเป็นอย่างแท้ด้วยเนี่ย
คุณสุขคุณใส
เป็นอีสุกอีใสโอ้ยกูเงินไล่
เร็วมันสิแกมาทวงกูปลอมมึง
เท่าป่านนี้ก็เป็นที่ด้วยเนี่ย
โอ้ยเป็นละเนาะ ไปถามเจ้าแน่ข่อยว่ามันเจ้าบ่อยู่บ้าน
เอาค่อยก็ไปตลาดมา
ข่อยว่า ข่อยว่ามันเจ้าออกไปทำงานนี่นี่ข่อยจังออกมานั่งนอกเนี่ย
เจ้าเจ้าเกิดมาโดนแล้วนี่เจ้าจังห้าเป็นที่ใหญ่
หาจังหาเป็นละเนาะ
โอ
ก็บ่ได้เป็นแต่เกิดดอกอันนี้ก็ได้
้ แม่นบ่
มันแล้วแต่ผู้ใดสิเป็นยามไหน
แต่ว่า แต่ว่าค่อยเป็นแต่น้อยพุ้นเขาว่าคนที่เป็นคุณสุขคุณไส้เนี่ยเป็นเที่ยเดียวเท่านั้นนะในชีวิตหนึ่งแม่นแม่นบ่ใหญ่ มันแม่นบ่สิแม่นแน่นอนบ่แต่ว่าค่อยกับบ่ยาน <laughs> พอค่อยเป็นแล้ว เอาให้ไวๆเด้อยาย อืม
ขอบคุณค่ะ
อืมให้ไวๆดูแลสุขภาพเจ้าของเนี่ยโอ้อย่าไปเลาะไปฮ้อนหลาย อยู่บ้านพวกบ่อยู่ก็อยู่บ้านม่อๆแม่ๆแหน่บ่แม่นไปหาเซิน หาเสิงไปทั่วอุ๊ยบ่แม่น
โอ
ก็ผิด้
ยข่อยไปหาเล่นน้ำมูซื่อๆ
โอติ ไปหาเล่นน้ำมนต์เออนะระวังโต
หูดีจัดเนาะเจ้าเนี่ย
พยานมัน
หูดีจัดหูดีจัด
พยานมันบ่แม่นอีสุกอีไส้ดอกหวะพยานมันเป็นแนวอื่นเป็นห่วงแม่นหยังดอก
ข่อยไปหาหมอมาแล้วหมอบอกข่อยเป็นอีทุกอีใสเจ้าคือสิรู้ดีกว่าหมอแท้เดียวเนี่ยเจ้าเป็นหมอจิ
ก็บ่แม่นหมอล่ะแต่ว่าประสบการณ์มันมี
เว้าอยู่นี่ข่อยสิไหมปากเจ้าเด้เจ้ามาว่าข่อยเป็นไปทั่วเขาเด้อข่อยยาย
เอา เอา
ยายข่อยได้ยินว่าเขา หรือเขาซาว่าข่อยเป็นนั่นเป็นนี่เด้อ
โอ
คันท่านนั่นข่อยสิแปล้ว่าออกจากปากเจ้าทันทีเลย
อันนี้ค่อยเป็นห่วงดิเนี่ยค่อยมามาห้ามาท่ามาเว้านำเนี่ย คันซั่นค่อยบ่มาไกลดอกค่อยเป็นห่วงโอ้ยจะเป็นของบ่คือเอ้ย
อืมไม่เป็นห่วงเลยอยากรู้อย่างของคนอื่นเนาะ ว่านี่
เอาให้ดีๆ กินหลายๆยานะนะของมีประโยชน์กินหลายๆนอนดึกเนี่ยนะบางส่งนะเป็นภูมิแพ้นี่นะ จะเป็นของบ่คือคัก
เฮ้ย หลายจะไม่รู้ดีค่ะ